สวัสดีครับเพื่อนๆ Denim Novice กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้คือ EP ที่ 5 นะครับ เป็น EP ที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือการเอายีนตัวโปรดของเราไปแช่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยแช่ยีนมาก่อนนะครับ มาดูคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะพยายามสอนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไป สำหรับการแช่ยีนนะครับผมเราจะแช่ยีนเฉพาะยีนที่เป็นผ้า unsanforized เท่านั้นนะครับ ผ้าที่เป็นผ้า sanforized หรือผ้า one wash เนี่ยเราไม่ต้องแช่นะครับ เราสามารถใส่แล้วก็ปั้นยีนได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องชนิดของผ้าเนี่ยอยากจะให้ย้อนกลับไปดู EP 4.1 กันนะครับ ที่มีเรื่องของการอธิบายชนิดของผ้าไว้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเข้าเรื่องการแช่ยีนกันนะครับ ผ้า unsanforized นะครับมันจะเป็นผ้าที่ออกมาจากโรงงานนะครับ โดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแช่หรือโดนน้ำมาก่อนนะครับ ผ้ามันก็จะแข็งๆหยาบๆสากๆนะครับ ดังนั้นเราจะต้องแช่น้ำก่อนใส่ทุกครั้งนะครับ การแช่น้ำเนี่ยจะช่วยให้ผ้านิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้โอกาสที่เป้ากางเกงยีนฉีกขาดเนี่ยน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการกำจัดคราบแป้งออกไป แล้วมันก็จะทำให้ผ้าของเราเนี่ยนะครับใส่สบายขึ้นนะครับ มันก็ไม่ต้องใส่กันทรมานทรมานนะ บางคนเขาใส่ผ้า unsanforized แบบได้มาปุ๊บใส่ปั๊บเลยอะไรเงี้ย บางคนก็โอ้ทำไมยีนมันแข็งจังเลยอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเขายังไม่เคยแช่มาก่อนนั่นเองนะครับ จากการที่ผมเคยแช่ยีนมาหลายตัวแล้วเนี่ยนะครับทำให้ผมค้นพบว่าการแช่ยีนเนี่ยนะครับมันเหมือนกับการย่างสเต็กเพื่อนๆ คือเราอยากจะกินแบบดิบๆเนี่ยเราก็ย่างแบบ rare ใช่ไหมครับ หรือจะเอากึ่งสุกกึ่งดิบก็ medium rare นะครับ หรือจะให้สุกไปเลยเนี่ยก็ well done นะครับ แต่ทั้ง 3 อย่างเนี่ยกินได้เหมือนกันนะครับ การแช่ยีนก็เหมือนกันนะครับ คือการแช่ยีนเนี่ยเราสามารถจะเลือกแช่ได้ตั้งแต่น้ำเย็นนะครับ แล้วก็แช่ไปได้จนถึงน้ำร้อนเลยนะครับ สำหรับกรณีที่เราได้ยีนมาแล้วยีนเนี่ยไซส์มันค่อนข้างจะพอดีกับเอวเรามากนะ เพราะบางทีเหมือนกับเราอยากจะคว้ายีนรุ่น Limited Edition นะแล้วแบบไซส์ที่มันพอดีกับเราเนี่ยมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการซื้อยีนที่แบบไซส์พอดีเอวมาใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าบางครั้งอ่ะคือใส่แล้วมันก็จะเราก็ไม่อยากจะให้มันหดมากอ่ะดังนั้นเราก็จะต้องเลือกที่จะแช่น้ำเย็นนะครับ การแช่น้ำเย็นเนี่ยนะครับเราจะเลือกแช่กับยีนที่เราต้องการให้ยีนมันหดไม่มากนะครับ อย่างเช่นกรณีว่าเราอ่ะไปได้ยีน Limited Edition ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเอวจริงเรา 34 นะ และเราก็ได้มันมาในเอวที่เป็นเอว 34 เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเราไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าเราจะ ใส่ให้ได้ตามมาตรฐานเนี่ยเราจะต้องเลือก L 35นะแต่พอดีว่า L 35เนี่ยไซส์มันได้หมดไปแล้วนะครับเราไม่สามารถจะซื้อมันได้แล้วเราเลยต้องจำใจเลือก L 34มานะครับเราก็ต้องวัดดวงเอานะครับดังนั้นเราควรจะต้องแช่น้ำเย็นครับเพื่อนๆถ้าเราแช่น้ำร้อนเนี่ยเราอาจจะหมดสิทธิ์ที่จะใส่ยีนตัวนี้นะครับ การแช่น้ำเย็นนะครับ minimum ของการแช่น้ำเย็นเนี่ยคือเราก็แช่น้ำอุณหภูมิปกตินะครับแช่ไปเลยนะครับที่ประมาณ20นาทีนะครับและหลังจากนั้นก็เอาไปตากแดดให้แห้งได้เลยนะครับอันนี้ยีนจะหดค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือมันจะเป็นการล้างคราบแป้งออกไปแล้วมันก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่ยีนตัวนั้นได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดมันมีอีกวิธีหนึ่งกรณีว่าถ้าเกิดเราได้ยีนที่ไซส์มันเล็กกว่านั้นไปอีกนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีนี้ครับคือเราจะต้องเอายีนนะครับใส่กับตัวเราไว้เลยนะครับแล้วเราก็ไปแช่ที่อ่างน้ำนะครับ แล้วช่วงจังหวะที่ยีนใกล้แห้งนะครับให้เราพยายามทำท่าลุกนั่งลุกนั่งไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแบบว่า ยีนเนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะฟิตกับตัวเราพอดีนะครับแล้วก็ปล่อยให้ยีนตัวนั้นเนี่ยมันแห้งไปเลยนะครับ เราจะได้ยีนที่พอดีตัวและเราก็ยังสามารถใส่ยีนตัวนั้นได้อยู่นะครับอันนี้คือเทคนิคในการแช่น้ำเย็นนะครับผม การแช่ยีนด้วยน้ำอุ่นนะครับเป็นการแช่ยีนแบบมาตรฐานนะครับการแช่ยีนแบบน้ำเย็นเนี่ยจะเป็นการแช่ยีนแบบพิเศษนะครับเพราะว่าเอวของเรากับตัวยีนเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับการแช่ยีนแบบน้ำอุ่นเนี่ยจะเป็นการแช่ยีนเพื่อให้ยีนของเราเนี่ยหดแบบปานกลางหรือหดมากนะครับอุณหภูมิที่ใช้ในการแช่เนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับตั้งแต่ 40 องศาถึง 60 องศานะครับระยะเวลาในการแช่เนี่ยเราเลือกได้เลยตั้งแต่ 1 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะครับกรณีที่อยากให้ยีนหดมากเนี่ยก็อัดเต็มแม็กไปเลยครับที่ 60 องศาแล้วก็แช่นานไปเลยถึง 3 ชั่วโมงนะครับแล้วถ้าอยากให้หดมากกว่านั้นเนี่ยก็แช่ข้ามคืนทิ้งไว้เลยด้วยน้ำเย็นนะครับ24 ชั่วโมงนะครับแล้วตอนเช้าก็ค่อยเอาไปตากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อยีนมาแล้วยีนเนี่ยใหญ่กว่าเอวเราประมาณ 1 นิ้วเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำให้แช่ด้วยน้ำอุ่นนะครับที่อุณหภูมิ 40 องศา แล้วก็ระยะเวลาในการแช่เนี่ยก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้ยีนมันก็จะหดแบบพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลิปวิดีโอที่ผมเคยถ่ายเอาไว้นะครับผมได้ทำการแช่ยีน Piger Works Salesman Jeans เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังทีนะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับไป
Echo.
มาครับเราจะมาเริ่มทำการแช่ยีนกันเลยนะครับยีนที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือยีน Piger Works รุ่น Salesman Jeans นะครับตัวนี้ผมแช่เพื่อที่จะเอาไปเข้าประกวดนะครับในรายการ FPDS Face Contest นะครับผม มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการ วัดเอวก่อนเลยนะครับวัดเอวเนี่ยเราต้องเอาสายวัดนะครับวัด รอบๆนะครับพยายามจัดสายวัดเนี่ยนะครับให้มันแนบไปกับตัวเอวมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าตอนนี้ผมวัดได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับลองขยับดูแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ91นะครับผม โอเคอันนี้ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับตอนนี้คือ91เนี่ยมันจะหลวมๆนิดๆนะครับคือถ้าดึงออกมาเนี่ยก็เดาๆได้ว่ามันจะหลวมอยู่ที่ประมาณ1นิ้วด้วยกันนะครับเนี่ยครับก็ยังมีสเปซอยู่นะครับดังนั้นการแช่เนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าผมจะแช่ด้วยน้ำร้อนนะครับประมาณ40องศานะครับแล้วก็จะแช่เป็นระยะเวลาแค่1ชั่วโมงพอนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการแช่กันนะครับ การแช่เนี่ยผมก็เตรียมน้ำก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นน้ำเย็นนะครับแล้วเราก็เท น้ำร้อนนะครับจากการต้มน้ำเนี่ยผสมเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ขโมยเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ของลูกนะครับมาลองวัดดูนะครับมาดูกันอันนี้คือเราเอาน้ำเย็นกับน้ำร้อน มาผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 39.6 โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเอายีนแช่เลยนะครับก่อนแช่เนี่ยเราติดกระดุมยีนทุกเม็ดนะครับแล้วก็กลับด้านยีนให้เรียบร้อยนะครับเราเอาด้านยีนนะครับที่เป็นด้านในออกนะครับแล้วเราก็ติดกระดุมอย่างที่ผมเห็นที่ทำให้ดูในภาพนี้นะครับ นะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการแช่เลยนะครับข้อควรระวังนะครับก็คือป้ายหนังนะครับผมป้ายหนังของยีนส์ Piger Works ตัวนี้เป็นป้ายหนังฟอกฝาดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราแช่ให้จมน้ำเนี่ยหนังมันจะหดนะครับแล้วมันก็จะไม่สวยนะครับดังนั้นตัวนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้องแช่ให้ป้ายเนี่ยมันลอยอยู่ด้านบนนะครับคือผมจะไม่ยอมให้ป้ายมันจมน้ำนะครับถ้ามันโดนน้ำเปื้อนน้ำนิดหน่อยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราจะระวังไม่ให้มันจมนะครับเพื่อที่ให้ป้ายหนังของเราเนี่ยมันยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราก็จะทำการเอาขวดน้ำนะครับใส่น้ำให้เต็มมาทับเอาไว้นะครับเพื่อให้ยีนมันจมนะครับ คราวนี้ถ้าเราสังเกตดูว่ายีนเนี่ยมันยังไม่ค่อยจมน้ำเท่าที่ควรเนี่ยเราสามารถเติมน้ำเพิ่มเข้าไปได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เช็คอุณหภูมินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเย็นไปเราก็สามารถที่จะเอาน้ำอุ่นเนี่ยน้ำร้อนจากกาต้มน้ำเนี่ยเติมเพิ่มเข้าไปได้นะครับเพื่อให้ อุณหภูมิเนี่ยมันกลับมาที่40องศาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเช็คแล้วตอนนี้ก็เป็นประมาณ42องศานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็รักษาอุณหภูมิประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็แช่ทิ้งไว้1ชั่วโมงแล้วผมก็หมั่น มาเช็คอุณหภูมิตลอดเวลานะครับก็ ว่างๆก็แวะมาเช็คแวะมาเช็คนะครับอย่างเมื่อกี้มันลงไป38องศาเนี่ยผมก็เติมน้ำร้อนเข้าไปนะครับเพื่อให้อุณหภูมิมันตีกลับขึ้นมาครับ อันนี้ผมก็ลอง วัดใหม่ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะอันนี้ก็วัดได้ 41.3 ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ รอไปครับ1ชั่วโมงครับผม นี่ผ่านไปแล้วนะครับ1ชั่วโมงเราก็เอาขวดน้ำที่ทับออกนะครับแล้วเราก็เอายีนขึ้นมานะครับผม นี่ครับเราก็บีบ ยีนนะครับ รีดเอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ก็ค่อยๆบีบออกไปนะครับ เนี่ยครับโอ้สังเกตดูนะครับน้ำนี่ก็เป็นน้ำอินดิโก้นะครับสีออกน้ำเงินน้ำเงินเหลืองๆนะครับนี่ครับน่าทานไหมครับเนี่ยถ้าเอาไปบีบมะนาวกินนะครับกินเป็นอัญชันมะนาวนี่ก็อร่อยเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับกินไม่ได้นะครับอย่าไปกินนะครับเอาไปเททิ้งนะ โอเค มาตอนนี้เราก็เอาไปตากกันนะครับเราก็ตากแดดแบบกลับด้านอย่างนี้นะครับซึ่งก็ผมก็ทำการตากเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ ตอนที่เราผึ่งเอาไว้เนี่ยเราก็พยายามบีบรีดน้ำออกอีกทีหนึ่งนะครับก็รีดออกไปให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ทิ้งยาวๆเลยนะฮะให้ยีนมันแห้งนะครับ เนี่ยครับผมก็พยายามจะรีดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับเราก็ผึ่งเอาไว้อย่างนี้นะครับสบายๆครับก็รอไปครับ เดี๋ยวแห้งเมื่อไหร่ก็มาวัดเอวกันใหม่เนี่ยครับอันนี้แห้งแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่ายีนที่ถูกแช่น้ำแล้วนะครับยีนผ้าจะนิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ ยีนมันก็จะมีร่องรอยของการหดนะครับแล้วก็จะมีรอยยับที่เกิดจากการที่เราบีบน้ำออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพของยีนหลังจาก แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับยีนก็จะนิ่มน่าใส่ขึ้นเยอะนะครับจากตอนแรกที่แข็งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวัดเอวกันเลยดีกว่านะครับว่าเอวมันจะหดไปที่ประมาณเท่าไหร่กันครับ มาดูนะครับตรงบริเวณเอวเรา ตอนนี้ เอวเราเนี่ยหดไปอยู่ที่ประมาณ88นะครับจากที่เราวัดได้91ตอนนี้หดไป88ก็เท่ากับว่า หดไปประมาณ3เซนหรือประมาณ1นิ้วนิดๆนะครับก็ถือว่าได้ตามเป้านะครับอาจจะมากกว่าที่ผมคิดไว้นิดหน่อยนะครับก็คือ1นิ้วนิดๆนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ยังพอใส่ได้อยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเราใส่ไปสักพักนึงเนี่ยยีนมันก็จะยืดออกมานะครับเราก็จะสามารถที่จะใส่ได้สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับตอนนี้เราก็ใส่นะฮะใส่ให้ดูเห็นไหมฮะมันก็จะ ฟิตๆเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะใส่ได้โดยที่ไม่ต้องรัดเข็มขัดเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ Salesman Jeans รุ่นนี้นี่สวยจริงๆนะครับมันมีผ้าหลายชนิดอยู่ข้างในนะครับเนี่ยเวลาใส่เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหผ้าแบบหลากหลายจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ก็จะใส่ไว้ปั้นเฟสในรายการ FPDS นะครับแล้วก็ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวยีนรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่ให้ดูเอวอีกทีเห็นไหมฮะอันนี้ก็พอดีพอดีครับใส่ได้ตามเป้าที่เราคิดเอาไว้นะครับโอเคครับจบแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแช่ยีนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการแช่ยีนนะครับมันไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรมากมายนักนะครับซึ่งผมก็ได้เปรียบเทียบกับการย่างสเต็กไปแล้วเนาะคือถ้าเราอยากจะให้หดน้อยเนี่ยนะครับเราก็แช่น้ำเย็นนะครับถ้าเราอยากจะให้หดมากเนี่ยเราก็แช่น้ำร้อนนะครับการปรับเปลี่ยนของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเอวที่เราได้รับมานะครับแล้วก็เอวจริงของเรานะครับเป้าหมายเนี่ยก็คือเราต้องการจะลดคราบแป้งนะครับคือกำจัดคราบแป้งบนตัวผ้ายีนออกไปนะครับเพื่อทำให้ผ้านิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถใส่ได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราเอาไปซักเนี่ยรอยเฟดมันจะไม่ได้ไม่เคลื่อนออกไปมากนักนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ต่อไปในอนาคตนะครับผมอาจจะหายีนนะครับที่มีขนาดที่ค่อนข้างพอดีตัวผมนะครับแล้วผมอาจจะลองแช่น้ำเย็นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหรือบางทีเนี่ยผมอาจจะได้ยีนที่ตัวใหญ่กว่าเอวจริงของผมค่อนข้างมากแล้วผมอาจจะแช่น้ำร้อนให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ผมอาจจะทำหลังจากที่ Denim Novice เนี่ยได้จบลงนะครับแล้วก็ทำเป็น EP พิเศษขึ้นมานะครับหวังว่าเพื่อนๆจะติดตามดูนะครับโอเคถ้าชอบช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์กับคลิปของเราด้วยนะครับโอเคครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.